สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทย มานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 1 กันค่ะ สำหรับเล่มที่ 1 มีทั้งหมด 10 บท คือบทที่ 1 ถึงบทที่ 10 ไปฟังกันเลยนะคะ บทที่ 2 จำกับจด เจ้านินโตขึ้นมาก พ่อของปิติฝึกให้มันทำตามคำสั่งได้หลายอย่างแล้ว แต่ยังขี่ไม่ได้ จะต้องฝึกให้มันคุ้นกับการบรรทุกน้ำหนักเสียก่อน นับวันปิติยิ่งรักเจ้านินมากขึ้น เจ้านินก็รักปิติมากเช่นกัน มันช่วยบรรทุกอาหารปลาให้ปิติไปเลี้ยงปลานิลทุกวัน และชอบเล่นสนุกกับปิติ ถ้าปิติเผลอมันจะเอาหัวชนจนเข่าเซ แล้วมันก็ชอบใจร้องฮี่ฮี่พลางกระโดดยกขาหน้าทั้งสองขึ้นตะกุยอากาศ ปิติลุกขึ้นได้ก็โผนเข้ากอดคอเจ้านิน โหนไว้ไม่ยอมปล่อย เจ้านินพาวิ่งไปรอบๆบ้าน ปิติโหนต่องแต่งพลางร้องว่า เจ้านินกินขนุน วิ่งหัวซุนหมุนไปมา ตกลงไปในบ่อ ปลานิลล่อเหลือแต่ลูกตา เจ้านินฟังไม่รู้เรื่องได้แต่ร้องฮี่ฮี่ เย็นวันเสาร์ปิติจูงเจ้านินไปเที่ยวบ้านวีระ วีระกับเพชรบรรจุน้อยนาดิบลงในเข่งเสร็จพอดี พอทั้งสองเห็นปิติกับเจ้านินมาก็ดีใจ ชวนปิติไปนั่งกินน้อยนาสุกที่แคร่ใต้ต้นมะไฟ ปิติปล่อยให้เจ้านินไปกินหญ้าและเล่นกับเจ้าจ๋อ แต่เจ้านินยังคงเล่นอยู่ใกล้ๆ ไม่ยอมไปห่างจากปิติ เมื่อไรเธอจะขี่มันได้ล่ะปิติ พ่อบอกว่าปีหน้า ตอนนี้กำลังฝึกมัน ปิติตอบ เขาบิน้อยนาออกกินอย่างอร็ดอร่อย เจ้านินอายุเท่าไรแล้วล่ะปิติ วีระถาม ฉันจดเอาไว้ในสมุดบันทึก จำไม่ได้ว่ามันอายุเท่าไรแน่ ต้องกลับไปดูในสมุด แล้ววันหลังฉันจะบอกให้ ปิติพูด เธอเอาแต่จดไม่รู้จักจำ ทุกอย่างก็อยู่ในสมุด อยู่ในตำราหมดนะสิ ปิติ วีระว่า ถ้าฉันอยากรู้อะไรเมื่อไร ฉันไปเปิดดูในสมุดก็รู้ได้นี่นา หรือเธอไม่จด ปิติย้อนถาม วีระหัวเราะพลางพูดว่า จดสิจดเพื่อกันลืม แต่จดไว้ในสมองเสียก่อนแล้วจึงจดลงในสมุด และก่อนจดต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ เพราะถ้าจำหรือจดสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ก็นำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ เสียเวลาจดและจำเปล่าๆ จดในสมองจดได้อย่างไร ปิติสงสัย จดในสมองก็คือจำ เข้าใจและจำให้ได้ก่อนแล้วจึงจดลงสมุดเพื่อกันลืม ถ้าเราจะนึกถึงอะไร เราก็นึกได้ทันที เพราะเราจำได้ แต่ถ้านึกไม่ออกจริงๆ จึงไปเปิดดูที่จดไว้ในสมุด วีระอธิบาย มิน่าล่ะ วีระจึงตอบอะไรอะไรได้ทันที ความจำนี่มีประโยชน์มากนะ ปิติพูด ใช่สิ ลุงของฉันบอกว่า ความจำมีประโยชน์มากเหลือคณาเชียวละ วีระเสริม ฉันขอยืมหนังสือจากห้องสมุดมาเล่มหนึ่ง มีกลอนของครูเทพอยู่บทหนึ่ง พูดถึงประโยชน์ของความจำ ปิติสนใจมาก ฉันอยากอ่านบ้างจัง ฉันจะไปหยิบมาให้ วีระพูดแล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน เพชรนั่งมองดูเจ้านินอยู่นานแล้วจึงพูดว่า เจ้านินนี่ยิ่งโตยิ่งสวย รูปร่างแข็งแรงสมบูรณ์ดี มันมีอาหารกินอย่างสมบูรณ์ และเธอก็เอาใจใส่ดูแลมันอย่างดี ปิติพยักหน้าพลางอวดว่า มันรู้ภาษาอย่างกับคนเชียวละ ชอบเล่นซนเหมือนเด็กๆ ยายเคยว่าฉันกับเจ้านินเป็นสองเกลอ เล่นกันเป็นอาจิน วีระลงมาจากบ้าน ถือหนังสือมาด้วยเล่มหนึ่ง ปิติรีบขอมาเปิดดู เขาเปิดสารบัญดูชื่อเรื่อง พอพบเรื่องความจำก็อ่านออกเสียงเบาๆ ความจำ ความจำดีนี้มักสร้างนักปราชญ์ คนฉลาดจำแม่นแสนเหมาะเหม็ง คนขี้ลืมถึงฉลาดขาดจำเอง มัวแต่เพ่งเพียรจดก็หมดดี ตู้สมุดไม่บอกออกมาได้ ว่าอะไรอยู่ไหนให้ถ้วนที ถึงอ่านแล้วลืมเสียก็เสียที ต้องอ่านค้นป่นปี้เสียเวลา คนช่างจำคลำถูกทุกเรื่องผุด เปิดสมุดพบง่ายไม่หนักหนา พ้นทิ้งทอดรอดจำนนทุ่นค้นคว้า ความจำสารพัดให้กำไรงาม ทุกนาทีมีแต่จะได้เปรียบ คนขี้ลืมหลงเทียบก็งุ่มง่าม คนหนึ่งบวกคนหนึ่งลบจบโมงยาม ยิ่งนานปีมีแต่ความปราชัย ดีจริงใครน่าแต่ง ปิติพลิกดูที่หน้าปกหนังสือ พบชื่อผู้เขียนชื่อครูเทพจึงถามวีระ ครูเทพนี่เป็นใครน่ะวีระ ท่านชื่อเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี เวลาท่านเขียนหนังสือหรือแต่งโคลงกลท่านใช้ชื่อว่าครูเทพ ชื่อครูเทพจึงเป็นนามปากกา หรือนามแฝงของท่าน วีระชี้แจง ฉันเคยได้ยินคำว่านามปากกาและนามแฝงบ่อยๆ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร นึกว่าเขาจารึกชื่อลงที่ปากกาเสียอีก ทำไมนักเขียนจึงต้องใช้นามปากกาหรือนามแฝง คุณครูเล่าให้ฉันฟังว่า การที่นักเขียนใช้นามปากกานั้นมีเหตุผลหลายประการ เช่น ไม่อยากให้ใครรู้ชื่อจริง เพราะกลัวว่าเรื่องที่เขียนจะไม่ดี บางคนก็ใช้เพื่อให้ดูโก้เก๋ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระนามแฝง เมื่อทรงพระราชนิพนธ์บทความต่างๆ เพราะพระองค์ไม่อยากให้ใครทราบว่าเป็นบทความของพระองค์ เพื่อว่าใครที่มีความเห็นแตกต่างไป จะได้กล้าแสดงความคิดเห็นคัดค้านพระองค์ได้ ต่อมาก็กลายเป็นความนิยมใช้นามปากกากันทั่วไป ฉันอยากอ่านบทความที่ท่านทรงพระราชนิพนธ์ ปิติปรารภ เธอเรียนชั้นสูงขึ้นจะต้องได้อ่านแน่ๆ บทความของพระองค์อ่านแล้วให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักชาติบ้านเมืองได้ดีมาก ถ้าฉันจะเขียนเรื่องบ้าง จะใช้นามแฝงหรือนามปากกาได้ไหม วีระหัวเราะ ได้สิ เธอจะเขียนเรื่องอะไรล่ะ นี่พวกฉันกำลังเตรียมจัดทำหนังสือพิมพ์ประจำห้อง ชื่อเส้นชัย ฉันเป็นบรรณาธิการเองแหละ ปิติตื่นเต้นมาก เธอเขียนเรื่องลงด้วยหรือเปล่าล่ะ เขียนสิ ใช้นามแฝงด้วยละ เขียนกลอนด้วย ฉันจึงขอยืมหนังสือโคลงกลอนของครูเทพมาอ่านอย่างไรล่ะ วีระตอบอย่างภาคภูมิ เธอใช้นามแฝงว่าอย่างไร อะ บอกไม่ได้สิ เป็นความลับ ถ้าทำหนังสือเสร็จ เราจะเอาไปไว้ที่ห้องสมุด เธอไปอ่านดูสิ แล้วลองทายว่าฉันใช้นามแฝงว่าอย่างไร ปิตินึกสนุกมาก คิดอยากจะทำหนังสือพิมพ์ประจำห้องของตนบ้าง จึงสอบถามวิธีทำจากวีระ วีระอธิบายว่า เรามีกรรมการจัดทำหนังสือพิมพ์อยู่แล้ว คุณครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษา เราตกลงกันว่าจะทำหนังสือพิมพ์ เพื่อให้ความรู้ด้านต่างๆ และมีบทความกับเรื่องสนุกๆลงด้วย ใครจะเขียนเรื่องอะไรก็รับไป ฝ่ายศิลป์ก็รับหน้าที่เขียนรูปประกอบเรื่อง เขียนการ์ตูนสนุกๆบ้าง ใครเขียนเรื่องอะไรก็เขียนด้วยลายมือสวยๆ ใช้กระดาษขนาดเท่ากัน เสร็จแล้วก็มารวมเย็บเป็นเล่ม ฉันกะว่าหนังสือมีความยาวประมาณ50หน้า แล้วเขียนปกสวยๆทำ2เล่ม เล่มหนึ่งเก็บไว้ที่ห้องเรียน อีกเล่มหนึ่งนำไปไว้ที่ห้องสมุด ฉันตั้งใจจะออกหนังสือพิมพ์3เดือนต่อ1เล่ม ปลายปีจะทำหนังสือที่ระลึกเพื่อเป็นอนุสรณ์ เพราะปีนี้พวกเราเรียนเป็นปีสุดท้ายแล้ว ดีจริง ฉันจะชวนเพื่อนๆทำหนังสือพิมพ์ประจำห้องบ้าง เธอเขียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรล่ะ เรื่องความเข้าใจจำไงล่ะ ฉันจึงอ่านกลอนของครูเทพประกอบความคิดในการเขียน เพื่อให้เพื่อนๆเห็นประโยชน์ของความจำด้วยความเข้าใจ ปิติอ่านกลอนในใจทบทวนอีกครั้ง กลอนบทนี้ดีจัง ต่อไปนี้ฉันจะทำตาม เมื่อเข้าใจแล้วจำให้ได้และจดด้วย เมื่อจะใช้จะได้ไม่ต้องคอยไปเปิดสมุดดูบ่อยๆ ถ้าทำได้อย่างนี้เธอก็เรียนเก่งขึ้น และฉลาดขึ้นกว่าเดิมอย่างที่ครูเทพท่านว่า ความจำนี้มักสร้างนักปราชญ์ ปิติหันไปถามเพชร เธออ่านหนังสือเล่มนี้หรือยังเพชร วีระให้ฉันอ่านแล้ว ฉันชอบกลอนของครูเทพอยู่หลายบท เรื่องแม่จ๋าก็ดี แต่ฉันไม่เข้าใจคำอยู่หลายคำ เพราะเป็นภาษาอังกฤษ วีระช่วยอธิบายให้จึงเข้าใจ เพชรนี่เก่งนะ เพิ่งเรียนหนังสือแท้ๆก็อ่านหนังสือได้ตั้งเยอะ ปิติชม เขาจำเก่ง บอกอะไรหรือฟังอะไรครั้งเดียวก็จำได้ เพราะตั้งใจทั้งเป็นคนช่างสังเกต ช่างซัก ช่างถามด้วย ถึงแม้จะต้องช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างหนัก เขาก็พยายามปลีกเวลาศึกษาหาความรู้ สงสัยอะไรก็ไต่ถาม ฉันกับลุงจนเข้าใจ คุณครูประจำชั้นของเขาบอกลุงว่า กลางปีนี้เพชรอาจจะได้เลื่อนขึ้นไปเรียนชั้นป.4 วีระบอก ปิติพูดอย่างตื่นเต้น ดีจริง ฉันอยากให้เพชรขึ้นมาเรียนชั้นป.5 กับฉันจัง เพชรได้ฟังก็รู้สึกตื้นตันใจที่เห็นเพื่อนๆมีความรักและหวังดีต่อเขาทุกคน ถึงเขายากจนข้นแค้นก็ไม่มีใครดูถูกเหยียดหยาม คอยให้ความช่วยเหลือเสมอมา พอเขาได้ดีก็ยินดีด้วยความจริงใจ มิได้มีความคิดอิจฉาริษยาแต่ประการใด ขอบใจปิติมาก เพชรพูดด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง เพื่อนๆช่างดีต่อฉันเหลือเกิน